นะฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วข้อหาทุกสิ่งอย่าง มดดำเป็นพรีเซนเตอร์ของ Wonder Smile
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเห็นเด็กแฝดอ่ะ
ครับ
แปรงฟันเองได้แล้วว่าแล้ว แล้วก็ขอพ่อแม่เขาแปรงฟันด้วย
ใช่ชอบขอแปรง
เขาชอบเขาชอบขอแปรง
แต่ว่าเขายังแปรงเองไม่สะอาดนะคะเราก็จะเป็น
อ๋อเหรอ
ต้องช่วย
คนเก็บความเรียบร้อยให้อะไรเงี้ยก็อีกอย่างหนึ่งคือออยเป็นคนแบบซีเรียสเรื่องฟันมากเพราะ
ค่ะ
เออ
ว่าออยจะ คือตั้งแต่แรกเกิดเลยอะเราก็จะเช็ดเหงือกเช็ดลิ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจนแบบเขาคุ้นชินกับการแบบทำความสะอาดช่องปากอะไรเงี้ยพอต้องใช้แปรงหรือใช้ยาสีฟันอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ต่อต้าน
แม่เขาก็จะภูมิใจมากพอเวลาที่ไปไปตรวจฟันไปหา
หาหมอ
ค่ะ
หาทันตแพทย์อย่างเงี้ยแล้วคุณหมอบอกว่าฟันดีมากเลยนะลูกดีมากนี่ใช้ผลิตภัณฑ์ดีมากอย่างเงี้ย
ฟันสวย ใช
อะไรเงี้ย
่
เลือกมาก็เยอะ เพราะว่าออยมันจะเป็นคนที่เลือกอะไรที่ออร์แกนิก
ใช่
ทำไมถึงยอมเลือก Wonder Smile Kids ตัวนี้ให้เขาฮะ
คือจริงๆ อย่างแรกเลยก็คือเราสองคนเนี่ยใช้ Wonder Smile ตัวนี้เลยของผู้ใหญ่เนี่ย
ตัวนี้เราใช้มาก่อน
ก็คือตามพี่มดดำ
เออ
บอกเลย
ใช่ไหมพรีเซนเตอร์หรือเปล่าครับ
ใช่ใช่
ใช่เพราะคือจริงๆอะออยจริงๆออยเป็นคนไม่ได้อินกับยาสีฟันสมุนไพรนะคะ
เออ
แล้วก็จะรู้สึกว่าฟองเขาจะน้อยและไม่สดชื่น
ค่ะ
แต่ว่าพอเห็นพี่มดดำใช้ก็เลยแบบไหนเราเอามาใช้บ้างสิอ้าวด
เฮ้ย
ี
อันนี้ฟองไม่น้อยนะ
ไม่น้อยใช้
ฟองเยอะแล้วก็คือเย็น
แปรงมันมาก
ใช่
สดชื่นมาก
ใช่ ก็คือพอพอเราไปใช้ตัวเนี้ยแล้วเราชอบใช่ไหมครับผม
ค่ะ ค่ะ
คุณบีมติดต่อมาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยของผู้ใหญ่ใช้ดีเราใช้
แล้วคุณบีม ใช่
ก็คือตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหม
แล้วชอบแล้วก็เลย
ใช่ตัว
คะ
อ่าเรามาให้
นี้เราก็
ตัวนี้มัน
ลูกด้วย
เลยแบบ
เป็นยังไงบ้าง
ลองไปให้ใช้
ขอข้อมูลมาดูก่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้ว่าเขามีฟลูออไรด์
อืม ค่ะ
หนึ่งพัน พี พี เอ็ม ก็คือเป็นที่ทันตแพทย์แนะนำว่าเด็กควรจะใช้ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม
ค่ะ
แล้วก็เป็นออร์แกนิกถ้าสมมติว่าลูกเราเผลอกลืนเข้าไปอะไรเงี้ยมันก็
ค่ะ
อืม
จะไม่เป็นอันตรายนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นทันตแพทย์เป็นผู้คิดค้นก็
ใช่ ใช่
อืม
คือคุณหมอสั่ง
อืม
คุณหมอวันนี้คุณหมอเข้ามาด้วยนะฮะ
คุณหมอมาด้วย
คุณหมอมาด้วย
ไหนคุณหมอที่เป็นคนคิดค้นยาสีฟันเด็กอยู่ไหนเนี่ยคนไหน อ่าอยู่มาไหม ไหนสวัสดีคุณหมอ ไหนคุณหมออยู่ไหนอ๋อสวัสดี
อ๋อสวัสดีค่
อ๋อสวัสดีครับสวัสดี
หมอยังเด็ก
ะ
ครับหมอ
อยู่เลยอะ
ใช่หน้าเด็กมาก
คน
อ๋อคือ
คุณหมอหน้าเด็ก
คิดค้นสูตรด้วยค่ะตัวนี้เป็น
คือหมอคนที่เป็นคนคิดค้น
ใช่ครับใช่ครับ
ทันตแพทย์นะคะ แล้วก็ทำมาให้ลูกชายใช้อ่าแล้วก็น้องบูด้าลูกสาวก็ใช้ก่อนค่ะ
อ๋อทำไมลูกเขาใช้
test ก่อน
ของเราอ่ะเราแปรงง่ายไงเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่พอส่งไปให้หลานๆใช้น้องก็บอกว่าเออเด็กแปรงฟันง่ายขึ้นเพราะว่าเขาเป็นกลิ่นส้ม
อืม
เออ
หอมมาก
เนี่ยเขาบอกสีเนี้ยมันมาจากสีธรรมชาติจากแครอทนะ
ส้ม
ใช่
อ๋อเหรอ
ถูกนี่
เป็นออร์แกนิกนะคะ
อ่านจากจี
ชิมก่อนเลยคนแรกก่อนที่จะให้ลูก
ใช่ตอนที่บีมได้ได้มาบีมกินเลยคือบีมอยากจะ
ถ้ากลิ่นเหมือนขนม
test ว่ารสชาติหรือว่ากลิ่นอะไรอย่างเงี้ยลูกแบบจะยอมแปรงไหมอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นแบบบีมชอบ
อืม นี่พูดแล้วพูดแล้วก็เหมือนอวยคือจริงๆผมก็ลองลองที่จะให้ลูกใช้อ่ะทุกทุกอันเลยครับที่เป็นออร์
ทุกอย่าง
ใช่
แกนิกก็รู้สึกว่าแบบชอบกลิ่นรสอันนี้มากสุดที่เคยลองมา
คือทุกอย่างที่ลูกเขาจะต้องใช้อ่ะคือพ่อเขาจะต้องลองก่อน
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ต้อง
ค่ะ
พอเด็กเริ่มฟันขึ้นก็ใช้ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
เออ
ใช่ใช่จริงๆตั้งแต่หกเดือนเลยแต่ถ้าใครยังฟันไม่ขึ้นก็รอฟันซี่แรกขึ้นก็คือใช้ได้
เรียกว่าตั้งแต่กี่เดือนนะ เออหกเดือน
ใช้ได้เลย
เลยใช่
อืม
แปรงฟันเองไหนโชว์สิ
เลย ไหนโชว์หน่อยไหนไหนหันหน้าหน่อยหันหน้าหันหน้าหน่อยโอ๊ยน่ารักจังเลยลูก
หันหน้า
กูดไหมกูดไหมลูก
เก่งจังเลยอ่ะ
กูดไหมขอนิ้วกูดหน่อยได้ไหม
พูดไหมคะ
โถพี่ทีจะแปรงด้วยเหรอลูกมันมีอันเดียวอะครับ
พูดไหมครับ
ไม่ได้ลูกอันนี้ไม่ได้
เออ
อันนี้เผ็ด
จะแปรงโอ้
โถ
ลูก
เขาจะแปรงฟัน
น้องอยากแปรงด้วย
โอ้ยอยากไป น่ารักมาก
อ๋อชิ้นเท่าไหร่จ๊ะ
โปรดีมาก
วันนี้เขาจัดโปรพิเศษอยู่ครับผมปกติเนี่ยเขาขาย
ใช่เฉพาะเฉพาะในรายการนี้นะคะเฉพาะในแฉ ก็คือปกติเนี่ยหนึ่งหลอดสี่ร้อยห้าสิบบาทก็คือเขาจะซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้นะคะในรายการแฉก็คือซื้อสองแถมสามไปเลยในราคาเก้าร้อยบาทเอง
นะครับ
โอ้ยราคา
น้ำลาย
กลายเป็นเด็กน้อยชอบเนาะ
โอ้เสร็จ
เสร็จแล้ว
อ่า
เสร็จแล้วโอ้
แล้วเสร็จ
ครับ
ลูก
แล้วแปรงฟันเสร็จแล้ว
เก่งมากลูกเก่ง
สะอาดยังลูก
สะอาดยังครับ
สะอาดไหม
สะอาดแล้วไหน
ไหนยิ้มสิหันไป
กูดไหมกูดไหม
หันไปยิงฟัน
ยิ้มให้สิ
ยกนิ้วเลย กูด
พูดอย่างนี้
ไหนกูด
ไหนยิ้มให้คนดูสิลูก
ไหนหันใส่กล้องไหนเอาใหม่เอาใหม่
ไหนไปยิงยิงฟันให้พี่ดูก่อน
เร็วๆยิงฟันยิงฟันไว้กูดโอ้ย
ระวังลูก
ไหน bye bye ก่อน bye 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 กล้องก่อนเร็วลูก bye bye bye
มาหวัดดีก่อนบ๊ายบาย
ไปทางนู้นลูก
อ่ะครับพี่บ๊ายบายบ๊ายบายพี่บ๊ายบาย
bye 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 แล้วมา bye bye บนเวทีก่อน bye bye กล้องก่อน
บ๊ายบายก่อนวันนี้ขอบคุณมาก
บ๊ายบายลูก
ไม่ได้หันไปนู้น
bye bye
สวัสดีขอบคุณค่ะพี่มด